มันย่างกินของคนนั้นคนนี้อยู่ยาย
โอ้ยเดี๋ยวคนนี้
อีแหลมน่ะ
เบิ่งรถสภาพ
น่ารักออก
ออกไปเดือกไหนนี่บ่
เมื่อกี้ย่างไปกินของบักเหนียวย่างกินของบักเหนียวปุ๊บมันก็ไปกินของข้าวเจ้า
กูได้อาบน้ำนี่แล้ว
ข้าวเจ้ามันก็บ่ว่าเด้เฮ้ยมันกินหยังมึงกินหยังแหลม กินข้าวบักเปิกติเอากินข้าวพ่อติเอามึงกินอะไรนะกูไปกินข้าวพี่เหนียวเด้อ เออผู้น่ะมันแย่งกันพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ซุมเจ้าเบิ่งพี่เด้อบักข้าวเจ้ามันก็บ่สนใจเด้บักข้าวเจ้ามันก็นอนซื้อเตยเว้ยเลย และขณะที่บงลิงกับบงแหลงก็สแตกเข้ามันบุญน่ะฟุบฟับฟุบฟับ แต่ว่าลูกและเต่ากัดกันปานหมาโอ้เลี้ยวไปเห็นลูกกินว้า
นอนเฝ้าเขาอยู่ไป เหนียวนะ
มึงเฮ็ดหน้าจังสลาเข่ามึงสิหมดย้อนเหนียวมึงดูสิน่ะน่ะ มีสัมภเวสีมาสัมภเวสีมาดูดกินข้าวหนูอยู่น่ะรีบกินมึงสิมายิงยิงตาหน่อยใส่พอมึงบ่ได้สแตกข้าวเด้
น้องน้องนี่พูดหันหน้ามานี่ไหม
มึงเบิ่งเด้อมึงเบิ่งดีๆเด้อมึงเบิ่งแม่ลูกเขากินข้าวน่ะกลายเป็นหมาหัวเน่าได้มึงอนาคตน่ะ <laughs> ว่าเขาเจ้ามากินเด้อที่แรกนะพี่น้องเอ้ย
บอกเหนียวนั่นเฝ้า
แต่ว่าเห็นบักข้าวเหนียวเหลียวเบิ่งเขาจะของฟ้าวกินแต่บักข้าวเหนียวนั่นนะที่พยายามจ้องเขาเพราะอันนี้คือความพยายามในเบื้องหน้ามันพยายามนี่เฝ้าพอเฝ้าพอพอกินยังอร่อยอร่อยว่าลูกเฝ้าตี มึงเฝ้าตีมึงบ่ได้กินกูดอกข้าวกูนะมึงบ่ได้กินดอกตีความคิดตีบางเดียวขึ้นมา
กินแน่พ่อหมดแน่หมดแน่เลย
มันไม่แบบเหนียวมัน
สูเบิ่งข่าวสู <laughs> ข่าวสูมันถึงอีซอมบี้น้อยสองตัวมันกินแล้ว กินแล้วลูกกินหลายๆให้มันตีกันอยู่หั่นแหละพ่อลูกนะยายไม่ได้สแต็กเขานะกินหลายๆลูกกินให้มันอิ่มมันจะได้ไงเร็วๆไปกินให้มันอิ่มมันจังต่อสู้ต่อกรกับนกแถวบ้านได้เว้นมาวัดสู่ไล่นกมันบ่นกบินหนีอันให้เลี้ยนโลได้ว่านกมันบินได้มึงบินมาได้ยังโง่มันนี่กินข้าวไปให้มันบำรุงสมองแม่สิสอนมันที่นี่
ผมอะรอพ่อผมกินข้าวหมด ผมก็ตามมากินข้าวตามพ่อผมครับ ทุกวันนี้ข้าวไม่ค่อยเลี้ยงสมองเลยไม่ค่อยได้ทำงาน ก็เลยไม่รู้ว่าโดนแย่งกินข้าวอยู่
<laughs> มาหน่อยกินข้าวเบิดแล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันเลือกหลักมันเลือกหลักมันเลือกหลักเฮ้ยกินข้าวอิ่มแล้วก็กินน้ำได้แล้วโอ้ยจะเป็นเลี้ยงง่ายเนาะอยู่เป็นอยู่คือเลี้ยงให้มันง่ายๆยายจังบ่หายคือแม่นี่อยู่มามาแม่แม่บ่อยากกับไผบ่ผิดกับไผแต่ละมือแต่ละเว้นน่ะ เบิ่งโลดเบิ่งพ่อกับลูกมันโลดหั่นน่ะกัดกันว่าซั่นกัดกันว่าซั่นว่าจะเป็นมึงเห็นหาโง่เนาะเหนียวเนาะจะเป็นมึงเกิดมาเป็นลูกกูมึงบ่เห็นติกูผู้จบผู้งามกระดอพ่อมึงกับผู้บักรอหนึ่งมึงคือว่าบ่เกิดมาหลอกคือพ่อมึง
พูดอะไรอ่ะ ไม่รู้เรื่อง เหนียวไม่รู้เรื่องครับ เหนียวจะนอนครับ พูดอะไรอ่ะ ไม่รู้เรื่อง
ทุกคนครับตอนนี้นะฮะก็คือเราก็ได้ให้อีปอมน้อยนะครับ ได้มาอยู่ข้างนอกกับพี่ๆแบบเต็ม steam แล้วนะครับ พยายามกำลังหัดให้อื้อให้ฉี่ให้ขี้ให้เยี่ยวข้างนอกอยู่นะครับ แล้วก็หลังจากที่มีการปรับตัวน้องรู้สึกว่าน้องปรับตัวได้ดีนะ เพราะว่าดูจากการที่มันไปยืนแย่งพัดลมแม่สวยก็คิดว่าโอเคแหละ มันกำลังแย่งชิงพัดลมความเย็นกันอยู่นะครับ แล้วก็กินข้าวกับพี่ <laughs> ไปเลย <laughs> บักเดียวนามึงได้เห็นดีๆดู บักเดียว เขามึงเบิดแล้วน้องกินเขามึงเบิดแล้ว